ไม่ได้ raid ไม่ได้ raid
เหี้ยหมาป่ากัดอี
ตอนแรกอยู่บังเกอร์
ฮัลโหล แล้ว
วิ่งไปหลังมันอ่ะมันบั๊กถ้าเราอยู่ข้างหลังมันไม่ตีเราเห็นไหมเห็นไหมอย่าให้มันเห็น เห็นไหมเห็นไหมมันไม่กัดบอกแล้ว
อุ้ยโอ้ยมันมาอีกตัวหนึ่งได้ไงวะ ไอ้ฮารุไอ้ชั่ว
เอาเหี้ยหมาหลุด โอ้โห ไปอยู่หลังมันเนี่ยมันบั๊กแล้วมันบั๊กแล้ว
แถวบ้านผมนะครับเป็นแหล่งที่คนค่อนข้างผ่านบ่อยนะฮะและนี่ก็คือหลังจากนี้จะเป็นการปะทะกับการป้องกันการโดน raid แล้วนะครับผมเย่
มันเป็นเฉพาะเฮ้ยคน
แวะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ในโกดังเห็นปะ
ไม่เห็นไม่เห็นหายไปแล้วหายไปแล้ว
อยู่ข้างในอยู่ข้างในชุดเต็มชุดเต็ม
มีคนวิ่งขึ้นเขาอ่ะไอหมาไล่ใครอ่ะ
ปั๊บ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 
ผมดูอยู่ผมดูอยู่
ที่มันเดินเล่นอยู่ป่ะ
ผมเนี่ย มันอยู่หลังกำลังจะข้ามสะพาน
ข้ามไปแล้ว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 
บ้านริมน้ำนี่เลยเพื่อน
มันดิดหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ไม่รู้
น้ำหนึ่ง
ระวังนะ น่ามันช่วย เฮ้ย
เรียบร้อยเคลียร์
สวยสวย
เฮ้ยฝันดีนะฝันดีนะฝันดีนะ ผมต้องวิ่งออกผมวิ่งออกรั้วนะวิ่งออกรั้วอ้อมหลังอ้อมหลัง
ไม่เจอไหม
อุ้ยผมโดนยิงผมโดนยิงอยู่ด้านนอกด้านนอกด้านนอก ด้านนอกมีด้านนอกมานอกมานอกมานอกรั้วนอกรั้วมี ไอ้เหี้ยมันจะผมจะโดนเพื่อนมันอ้อมหลังแล้วเนี่ยสองด้านเลย มันอยู่โล่งๆเลยมันอยู่โล่งๆเลย
มันไล่คุณอยู่อันไหนไหนวะ
มันอยู่เนินมันอยู่เนิน ตามผมมาตามผมมานี่มองไปด้านหน้าผม มองไปด้านหน้าผมมองด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า มันอยู่ล่างเนินนี่เลยเนินนี่เลย
เออ
เนี่ยหน้าผมหน้าผม
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมมันนอนอยู่มันนอนอยู่เฮ้ยนอนหรือตายวะ สามศพ ตายตายตายมันตายมันตายมันตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
มี snipe ป่าวว่าบ้านเรา มันเอา snipe ล่อกูเลยเมื่อกี้
มันเอา snipe อะไร
Hunter 85
Hunter
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงคนมีคนยิงมีคนยิงมันอยู่ข้างบ้านเราข้างบ้านเราเจอแล้วเจอแล้ว
SVD เรามีลูกเล่นเปล่าวะ
อยู่ต้นไม้หน้าผม มันสองตัวสองตัวมันกำลังอ้อมไอ้เหี้ยอ้อมซ้ายอ้อมขวาเลยเหี้ยแม่งนี่
เดี๋ยวเอา M4 มาเล่นก็ได้
กูกำลังเข้ากำลังเข้า
มันอยู่ไหนหน้าบ้านเหรอ
แถวเนี้ยแถวเนี้ย
แม็ก M4 เยอะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเลยตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
แป๊บนึง ผมดึงปืนอยู่แป๊บนึง
อีกตัวหนึ่งวิ่งบนเขา
เอาไหน
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ ไอ้เหี้ยแม่งหมดโหลดแม็ก อีกตัวนึงขาหักอีกตัวนึงขาหักแล้ว ไอ้อ้วนน้ำอัดลม ในพุ่มนี้ นี่เอากูตาย
โอ้ยโอ้ย
ขอปรับขอเช็คปืนก่อน
มันเอาชุดเต็มมาเมื่อกี้ตายหมดเลยผมจริงอ่ะไม่รู้ว่าตายหมดหรือเปล่านะไม่รู้สลบหรือเปล่า เดี๋ยวนะตายตรงไหนวะผมลืม อ้าวเหี้ยละ <laughs> เล่นอย่างเถื่อนอ่ะเล่นอย่างเถื่อนอ่ะ เฮ้ยมันจะไม่ตายยังไม่ตายตัวนึง มึงโจรกูไอ้เหี้ย หมัด
อยู่ไหนวะ
มึงโดนกู
วิ่งมาหาผมวิ่งมาหาผม
นี่หมัดพิฆาตโลกหมัดเคียงควายหมัดเคียงควายไอ้ <laughs> ต่อยตายห่าเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยตายตายตาย
คุณว่านโดนไอ้นี่ใช่ไหม sniper เฮ้ย เกาะใครวะ
การป้องกันการสอดแนมเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมหลังจากนี้จะเป็นการไปเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เรานะฮะ
ตายโง่เลยนะ เอามาอันสองอันแม่งใช้หมดแล้วไอ้เหี้ย
ไปไม่ได้กูเมื่อกี้ล้อมอยู่
โอ้โรบินฮูด
เฮ้ยผมโดน
เล่นโลของมันเลย
ตายหนึ่ง ไอ้ที่แม่งหมด
สวย แล้ววิ่งถอยเลยยิงตายตัวหนึ่งแล้วถอยไปเลย
เออ ACOG ผมใส่แล้วอยู่ใน M16 <laughs> ผมใส่ ACOG ไว้
แม่งมันวิ่งมาเหยียบหน้าผมโอ้โหซัดหมด10 นัดอะไม่โดนเลย
อ้าวตายแล้วเหรอ
ไม่ยังไม่ตายผมยังไม่ตายผมวิ่งอ้อมหินอยู่ ผมวิ่งลงมาล่างผมวิ่งลงมาล่าง
กระสุนมีเล่นไหมเนี่ย
กูเจอรถกระบะไอ้เหี้ย
มีอยู่เก้ามีอยู่เก้า
อ้าว จำไว้ก่อนจำไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอา
รถกระบะอยู่ตรงเนิน เป็นตะกี้มั้ย
เจอละ
เฮ้ยแมน no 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 don't kill me don't kill me I'm not
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง หมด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 
I have not
ไม่มีตัวเปล่ามีตัวเปล่า ตัวเปล่าไปกู้ของเอ้ยเฮียถือปืนด้วย
ยิงแม่งเลย
อ้าวเฮียแล้วกูอยู่แถวนี้อีก <laughs> ลูกศอกไอ้เหี้ย
เฮ้ย ได้รถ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 
ใครยิงวะใครยิงวะ
สวยสวยเพื่อนมัน
มันยิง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 
เฮียผมไม่มีกระสุนเหลือเลยว่ะ
เจอละกูเจอมาละกูเจอมาละ
ฝากเคลียร์หน่อยฝากเคลียร์หน่อย
ตัว เปล่าลูกซอง
เนี่ยมีกระสุนอะไรก็ได้ไหมแบบ
เฮ้ย
โง่ๆอ่ะ
โอ้มันยิงระยะประชิดระยะประชิด ไอ้เหี้ยกระสุนหมดแม่งเอ้ยกดนั่งทำเหี้ยตอนนี้ว่ามึงอะ โอ้ชุดเต็มมันใส่ชุดเต็มมาชุดเต็มชุดเต็ม มันล่าผมมันล่าผมมันล่าผม
ไม่จริงไม่จริง
มันอยู่หลังมันอยู่หลัง เหี้ยแม่งล่ากูเลยเหรอเอ้าเหี้ยวิ่งวิ่งโดดสวนกับเพื่อนมันเฉยเลยกูเหี้ย กูขอโทษ
ครับได้รถมา
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วภารกิจ
ขอโทษเพื่อนขอโทษขอโทษ เราขอโทษได้ไหมนายเราขอโทษ ไอ้เหี้ยกูโจกอะไรไอ้สัตว์
เอารถกลับบ้านเอารถกลับบ้านเอารถกลับบ้าน
แล้วของเราไปเลยนะแต่อย่ายิงเราเลยเราขอร้อง ไอ้เหี้ย กูไปแล้ว แม่งเสียดายไม่มีลูกซองไม่มีลูกซองมันก็ยิงแล้วอ่ะ กูไปละไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยตกเขาตกเขาตกเขาเหี้ยเกือบตกเขา
อุ้ยรถสไลด์ชนนิดนึง ระวังชน
โอเคโอเค
อุ้ยสวยไปเลย
ได้รถมาเหรอ
โต้รถสตาร์ทไม่ติดเป็นอะไรเหรอ
เออ เอา
อ้าวไม่เล่นมุกเหรอ
ไปรีบไป
ไม่เล่นมุกเหรอโอ้โหเอา
เอา ติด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 แต่เพื่อนน่ะหลุด
แล้ว
โอ้ my god
จริงๆยังไม่จบแค่นี้นะครับผม SCUM ยังมีต่ออีกเรื่อยๆนะครับแต่หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่ได้ตัดลงนะครับผมแต่
ทำไมฮะโดนยิงตาย
episode นี้พอกันแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ต่อใน episode หน้า
airdrop ไปครับ
เดี๋ยวผมจะไม่มีคลิปลงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วด้วยนะฮะรับในเตรียมของผม fuck you baby.